สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ก่อนอื่นก็แนะนำตัวก่อนเนาะ ยายนุชเด้อ มาจากสกอตแลนด์ เพิ่งมาอยู่เมืองไทยได้ 2 เดือน 3 เดือนนี่แหละ มื้อนี้ยายสิมากินซุปบักมี่ ซุปบักมี่ยายซุปเอง แซ่บแซ่บเลยค่ะนี่ พอกลับมาเมืองไทยก็อยากกินแต่อาหารอีสานนั่นล่ะ เพราะว่าเฮาคนอีสานเนาะ นี่แหละค่ะ ซุปบักมี่ เบิ่ง ลวกผัก ซุปบักมี่แซ่บแซ่บ ลวกยอดสะเดาจากสวน สดๆเลย ก็ม่วนม่วนม่วนเลยค่ะ สะเดานี่กินเป็นสมุนไพรเป็นยา สดๆจากสวน พอดี ยายเพิ่นต้มบักมี่ ต้มบักมี่อยู่สวน ยายเอามาซุป ซุปไปวัดมื้อเช้านี่ เหลือเป็นโต แซ่บแซ่บ มะเขือเปราะ เอาสเต็กมาเรียกไม่ยอม ไผสิเป็นจั่งใดก็ซ่าง ขอให้ได้กิน อาหารอีสานแซ่บๆ ลวกผักกาดดอก มันเข้าไปค่ะ มันก็ตุ้ยเข้าไป ซุปบักเขือ ซุปบักมี่ บ่แม่นซุปบักเขือ ซุปบักมี่ ใส่งาหลายๆ มัน มัน หมากโง่เงี่ยวหรือว่าหมากป่องแป้งนี่ อีสานเรียกหมากโง่เงี่ยว หมากป่องแป้ง มักที่สุดก็คือผักยอดสะเดาเลยอ่ะ ยอดสะเดานี่ เป็นสะเดาหวาน ปลูกไว้ในสวน แซ่บหลายมากพี่น้อง ยายก็เพิ่งหัดเฮ็ด YouTube เฮ็ด YouTube ลูกสาวบอกให้เฮ็ด เด็กน้อยซอย ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดแรกๆ อาทิตย์แรกมีคนกดติดตามอยู่หกคน 2-3 อาทิตย์ เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ เป็นกำลังใจให้คนที่เฮ็ด ช่องใหม่ๆเกิดใหม่ๆเลยจ้ะ ช่องใหม่เกิดใหม่ เดี๋ยวนี้คนหันมาเฮ็ดออนไลน์หลาย YouTube หลาย ยายก็ลองหัดเฮ็ดเบิ่ง ช่องแรก กับประสบผลสำเร็จอยู่พอประมาณนะคะ ช่องครัวคุณยาย บัดนี้มีปัญหานิดหน่อย เรื่องบัญชี account แล้วได้มาเฮ็ดช่องใหม่ เป็นครัวยายนุช รูปโปรไฟล์ก็คือเก่าแหละจ้ะ รูปโปรไฟล์คือเก่าเฮ็ดคือเก่าอาหารอีสานคือเก่า ค่ะเวลาค่ะ เวลามากลับมาบ้าน ก็เฮ็ดสนุกสนานไป แซ่บหลายจ้ะ หัวหน่อยทั้งแซ่บ คลิปสั้นซ้ำเนี่ยก็เอาไว้แค่นี้เลยจ้ะ ตั้งกล้องเองเฮ็ดเองเบิดซุอย่างเด้ เด็กน้อยสอน เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่